สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ
ไม่ได้ทำหลายปีแล้วดิ สวัสดีครับ เปิดให้หน่อย
ไม่แคร์นะครับ
เดี๋ยวพามาดู
ลง
น้องน้ำเพชรนะฮะช้างเชือกใหญ่งายาวนี่ครับ
เออ
เดี๋ยวเขาจะลากรถเข็นนะฮะ พี่ควานกำลังขึ้นครับพี่ควานกำลังขึ้น
กลับบ้านกลับบ้านครับเลิกงานแล้ว
ไปครับไปดูกันครับทุกคน
เอา เฮ้ย ไปได้ไหมเออ
นู่นครับ พี่ควานก็จะให้ลากรถเข็นนะครับ
ไป เฮ้ยเก็บไป โอ้ย จับไป
ดูว่าเขาจะลากรถ
เก็บ จับไปเห็นไหม
เขาจะลากรถนี้กลับบ้านได้หรือเปล่า
จับ จับเก็บเสือเฮือไป
อืม โอ้ ไปได้ด้วยแฮะ ไปได้ด้วยฝึกนานหรือยังพี่ควานเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ
โอ้ โอ้
เดิน
เห็นรถไปตรงด้วย
อืม
<laughs> หาได้ยากนะครับ
เก็บไปไปไปเก็บ
หาได้ยากหาได้ยาก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
<laughs>
ทางทางครับ เดินนี่ เดินนี่
มาทางนี้มาทางนี้น้ำเพชร
ไปเดินไว้
เอ อ
เออ
ไปแล้วครับไปแล้ว
เดิน รถไม่มีลมครับ
เออรถไม่มีลมบ่โอ้ไม่น่าเซไปเซมา
รถไม่มี รถมันไม่มีลมครับ
แล้วครับน้ำเพชรเข็นรถเข็นอาหารตัวเองฮะกลับไปบ้าน
หันเหลือครับ เห็นเห็น
คงไม่เลี่ยลายตามทางนะ
เห็น
<laughs> เออ
รถมันไม่มีลมนะมัน
โอเข็นลำบากหน่อย
ต่อไปเดินนี่
เออเก่งแฮะน้ำเพชรเก่งแฮะสอนง่าย เคยฝึกมาตั้งแต่เล็กๆครับ ถ้าไม่รับการฝึก
สิบห้าปีที่แล้วครับ
ถ้าไม่ได้ฝึกตั้งแต่เล็กๆนี่ทำไม่ได้แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่องนี้ ต้องควานต้องขยันฝึกครับ ถ้าควานไม่ขยันฝึกก็ไม่ได้เรื่องแน่แล้วถ้าควานขี้เกียจไม่ได้แล้วฮะ ทำอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน
โอ้ยมาอาพักดิน
นะพักก่อนพักก่อน
อาจารย์อ๋อ
เข็นต่อเข็นต่อ
ยางแบนครับมันถึงเซไปเซมาครับ เห็นไหม
<laughs> ยางแบนยางแบนจริงๆด้วย
ยางแบนยางแบนอ่ะจับไป อ่ะเฮ้ย
จะถึงบ้านหูบ้านไกลเหมือนกันนะครับนี่
อ่ะจับไปอ่ะ
ประมาณห้า ห้าร้อยเมตร ได้ไหมเอ้ย
อู้สระการบินไทยครับ
ใครมีไทยนั่นหรอ
ก็ไกลอยู่ครับอ่านี่
ไกลอยู่ไกลอยู่ ครึ่งกิโล
จับไปนี่
ครึ่งกิโลได้
อืมเอาเอาลุกก่อนเอาปะ
เราจะกินก่อนบ่
อืมกินก่อนโอ้สุดสุด เออจับไป เฮือไปเฮือ
อ่าเข็นกลับบ้าน
เอาเฮือ เฮือ
ไปกลับบ้านต่อ
เอาเอาปะ จุดเลยเนาะ เอาเออ ได้แล้วได้แล้ว เออ โอ้ย เฮือไปเฮือ เฮือไปไป ไปไปเฮือ
มา
เฮือไปเฮือ
รอบสองรอบสองกินเสร็จกันติด
เก็บไปเฮือ
ติดกินหญ้า
เฮือ เก็บไปเฮือ เก็บไปเฮือ
เราได้ได้กลิ่นงัวหรือเปล่า
เก็บโอ้ย
เราได้กลิ่นงัวหรือเปล่ามี
ไปเฮือ
มีวัวมาเลี้ยงตอนกลางวัน
เก็บไปเฮือเก็บมวย
ไม่วัวก็หมู
เอาเก็บไป ปะมวย
มีฝูงหมูป่าด้วยนะครับวิ่งออกมาตอนกลางวัน
เก็บไปรับไปเออเฮือไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ครับ ไปไปบ้านเลย
ไปแล้วครับทุกคนน้าเพชรกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยครับที่สนับสนุนนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะครับพยายามครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ